สวัสดีครับชาวโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ใครที่ใช้โปรแกรมช่วยหรือว่าพวก จี พี เอส เนี่ยครับ มันจะกำลังจะโดนแบนถาวรนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นเนี่ยก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการจับโปเกมอนตัวที่หายากนะครับ rare โปเกมอนหรือว่า rare pokemon นะตัวที่หายาก โดยที่ไม่ไม่ไม่เสี่ยงโดนแบนนะครับ โอกาสแบนน้อยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าจะทำยังไงบ้างครับ โปรแกรมที่เราใช้นะครับนี่นะครับเป็นจะเป็น tutuapp นะครับ tutuapp โหลดกับ pokemon go นะ pokemon go จะจะเป็นของ tutuapp นะครับ แต่ว่ามัน tutuapp นี้เอาออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโหลดกันนะครับ tutuapp นะครับเข้าเว็บนี้นะครับ tutuapp ดูครับแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลด แล้วก็พอลงปุ๊บเสร็จแล้วก็ให้ install ลงเครื่องนะครับผมนะพอ install เสร็จนะครับ ไปโหลด pokemon go นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับของ pokemon go สำหรับ tutuapp นะครับ ต้องมีสองตัวนี้นะครับ ถ้ามีไม่มี tutuapp มันจะเปิดไม่ได้นะครับ ก็ลงเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ pokemon go เนี่ยของเวอร์ชัน tutuapp เนี่ยนะครับ จะต้องล็อกอินด้วย Pokemon Trainer Club นะครับ ถ้าล็อกอินด้วย Google Account เนี่ยมันจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังไงก็ลองสมัครใหม่นะครับลองถ้าใครไม่มีก็สมัครนะครับแต่ทีนี้เราจะเราจะทำยังไงนะครับลงสองโปรแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเข้านะครับ ว่าเราจะหาโปเกมอนยังไงนะครับผมทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับผม หลังจากเราลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับสองสองโปรแกรม ให้เรามาที่เว็บนี้นะครับ poke zz dot com นะครับผมจะเป็นเว็บรวมโปเกมอนหายากนะครับจะมีอัปเดตอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเป็นเรียลไทม์เลยนะครับผม แล้วก็เราเข้ามาตั้งค่าในเว็บก่อนนะครับ มาตรงนี้นะครับ Pokemon Notification นะครับ ลูกศรชี้ลงนะครับ แล้วก็เลือกโปเกมอนที่เราต้องการให้มันแจ้งเตือนนะครับต้องการติ๊กถูกมันตรงข้างหน้านะครับตรงติดในช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็กดตกลงนะครับ อ่านี่ผมติ๊กถูกไปแล้วนะครับเห็นไหมมันแจ้งเตือนเป็นตัวลาพาลาปลาสนะครับ นี่นะตัวลาพลาสอยู่ตรงนี้ ละติจูดเท่านี้ลองติจูดเท่านี้นะครับ อยู่เป็นระยะเวลาสองร้อยแปดสิบวินาทีนะครับ Verify หมายความว่าอยู่บริเวณนี้จริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะครับว่าอยู่อยู่จริงหรือเปล่านะครับผม เข้ากันเลยนะครับ รอสักครู่นะครับผม นะครับผม เราจะไปดูนะครับว่า ตรงละติจูดที่มันบอกเนี่ยมีจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราตรงนี้เลยนะไปจับตัวนี้นะครับ ฟอร์โคเรียนนะครับอยู่ตรงนี้วิธีการเข้านะครับ ตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้ แล้วก็จิ้มติดตรงลูกโลกตรงนี้นะครับผม แล้วก็ใส่ละจุดลองจุดตามนี้เลยนะครับใส่ตรงนี้นะครับ สี่สองจุดสามสองสี่ เจ็ดหกสาม ลบแปดสิบสาม จุดหนึ่งสองห้า เจ็ดสามหก ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะตรงจะตรงกัน แล้วกดตกลงตรงนี้นะครับ จะว่ามา ตรงที่โปเกมอนตัวนี้เกิดนะครับ เห็นไหมครับนะโผล่มาแล้วเห็นไหมครับ วิธีการของเราก็คือให้เราคลิกตรงโปเกมอนนะครับ แล้วก็ให้เราวาร์ป กลับไปที่เดิมนะครับผม ในการกดจิ้มลูกศรตรงนี้นะครับข้างหน้านี้ จิ้มกลับไปนะครับ แล้วเราก็จับนะครับผม เห็นไหมครับจับได้นะครับ ที่สำคัญที่สำคัญนะครับคือห้ามลืม กดวาร์ปกลับไปจุดเริ่มต้นที่เราอยู่นะครับผม อันนี้อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจับตัวต่อไปนะครับจะเจอมังกรแล้วนะครับมังกร ตัวนี้นะครับ ก่อนตัวนี้นะครับเราจะอยู่เท่านี้เราจะอยู่เท่านี้ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับผม ใส่ไปเลย มังกรมังกรไปแล้วอยู่นี่นะครับ ลบหก จุดหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หก จุด เจ็ดเก้าสี่เจ็ดสี่เจ็ด แล้วก็กดตกลงนะ จะมาตรงนี้นะครับให้เราดูว่าจะโผล่มาหรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับโผล่มาเลยนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับจิ้มตรงมังกรนะครับ แล้วก็ กลับไปที่เดิมที่เรามานะครับผมตรงนี้ห้ามลืม จิ้มข้างหน้านะครับ อ่าแล้วก็จับปกตินะครับ อืมโหด นี่ไงนะครับ ดูนะครับผมว่าจับได้ไหม อยู่ไกลมากเลยนะครับ อืม เมื่อสักครู่เนี่ยขึ้นสีแดงแสดงว่าตัวนี้จับยากนะครับเดี๋ยวเราต้องช่องใช้ราสเบอร์รี่นะครับ เราเปลี่ยนลูกบอล ดูเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่าขึ้นสีเหลืองแล้วแสดงว่าจับง่ายขึ้นแล้วนะครับ ใช้ราสเบอร์รี่มันจะเชื่อง อ่าไม่ติดนะครับมันหนีไปซะก่อนนะครับ เสียดายมากเลยไม่เป็นไรเรากลับมาที่เดิมแล้วนะครับเดี๋ยวเราหาตัวใหม่นะครับผม เจอสโนแลก อีกแล้วนะเจอสโนแลก ไหนลองดูตัวมีหรือเปล่าไม่มีเลยมีแต่สโนแลก ตัวนี้เมื่อกี้จับไปแล้วมันไม่ไม่อยู่นะครับหนีไปแล้ว มีแต่สโนแลกทั้งนั้นเลยนะครับผมเด้งเข้ามา ลองดูนะเมื่อกี้ได้จับอะไรไปจำไม่ได้แล้วนะฮะ ไม่ออกเมื่อกี้จับ เดี๋ยวจับสโนแลกให้ดูนะครับผม จุดตรงนี้นะครับ ตามนี้เลย ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม หนึ่งจุดสี่สามเจ็ด ห้าหกหก หนึ่งศูนย์สาม จุดแปดสามแปด หกศูนย์แปด กดตกลงนะครับผม ลองดูกันนะครับผมเห็นไหมครับมันโผล่มาทันทีเลยนะครับทำเหมือนเดิมนะครับกด กดที่ตัวมันก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปที่เดิมนะที่เรามานะครับผม แล้วก็จับมันนะครับ ทำไมปลาไม่ถึง จับยากมากนะครับ ผมผมปลาไม่โดนเลย ลูกบอลจะหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าจับได้นะครับ ไม่โดนแบนนะครับ เดี๋ยวจับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่เลยครับมังกรนะครับจับมังกรให้ดูนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ใส่ละติจูดลองติจูดนะครับ สองสอง สองเก้าสี่ ห้าสองห้า หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหกห้า สามสี่เจ็ด แล้วก็กดตกลงนะครับผม อ่าลองดูนะครับ ลองแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมครับโผล่มาแล้วทำเหมือนเดิมนะครับผม ดูนะครับอันนี้เราวาร์ปมาครั้งที่สามแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะวาร์ปกลับไปที่เดิมก่อนนะครับผม อันนี้ห้ามลืมเลยสำคัญที่สุด เราจับดูนะครับจะจับติดไหม ติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่า เราสามารถวาร์ปไป กี่ครั้งก็ได้นะครับ ไม่โดนแบนนะครับ ขออย่างเดียวคือห้ามลืมวาร์ปกลับไปที่เดิมที่เรามานะครับ ไม่ไม่งั้นก็จะโดนนะครับ เห็นไหมวิธีนี้ ง่ายมากเลยนะครับผม แล้วก็โอกาสแบนนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม รับรองว่าแป๊บเดียวนะครับ ครบแน่นอนนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ